ฉันชื่อนางสาวพรดี ปลักวงศ์ ณ อยุธยานะคะ เรียนอยู่โรงเรียนบางมดวิทยาศรีสุขวาจมอุปถัมภ์ อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร เหตุผลที่เข้ามาในการอบรมครั้งนี้ก็เป็นเพราะผอ.ลิขิตนะคะ เป็นคนแนะนำมา อดีตครอบครัวของดิฉันก็จะเป็นครอบครัวที่ต้องดิ้นรนหาเงิน ก็เหมือนครอบครัวใครหลาย ๆ คน และเหตุผลนี้นะคะทำให้ดิฉันก็ไม่ค่อยมีเวลาหรือความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ซึ่งมันก็มีผลในหลายหลายด้านก็อย่างเช่นการเรียน เราไม่มีใครให้คำปรึกษาเรา เราก็ต้องพึ่งเพื่อน และบางครั้งที่เราพึ่งเพื่อนนะคะ เพื่อนเราก็จะมีทั้งดีและไม่ดี แต่ถ้าเราเจอเพื่อนไม่ดี ผู้ปกครองเรารู้ เขาก็จะดุด่าว่ากล่าวว่าทำไมเราคบเพื่อนอย่างนี้ แต่พวกเขาไม่เคยจะถามเราว่า พวกเราอะต้องการอะไร และเขาอะต้องใส่ใจเรายังไง เขาต้องดูแลเรายังไง ในการที่มาอบรมครั้งนี้นะคะ ทุกคนก็ได้รู้ว่าปัญหาของตัวเองเกิดขึ้นจากอะไร และเป้าหมายของพวกเราคืออะไร เป้าหมายของดิฉันก็คือการเป็นที่ยอมรับของเป็นที่ยอมรับของคนในครอบครัวและสังคม ซึ่งดิฉันอยากจะทำให้หลาย ๆ คนรู้ว่าเด็กที่ไร้สาระมีปัญหาคนหนึ่งนะคะ สามารถจะมีอนาคตที่ดี มีเป้าหมายที่ดี ไม่แพ้กับพวกที่มีต้นทุนหรือกำไรชีวิต ซึ่งที่เขาซึ่งคนพวกนี้เขาจะเกิดจากครอบครัวที่ดี มีฐานะ มีเงิน พ่อแม่พร้อม มีการดูแลเอาใจใส่ค่ะ ขอบคุณค่ะ